สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ แล้วก็ผู้ที่เข้ามารับชมใหม่ๆนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็จะมาลงสูตรเด่นล่างเดินดีนะ 3 ตัวมา 1 ตัวนะคะ ก็สถิติที่ผ่านมาก็เดินดี มาผิด 2 งวด ก็เลยหยุดให้ไปนะ แต่ก็กลับมาเดินใหม่นะคะ มาตามต่อเลยนะคะ วันที่ผ่านมาก็เข้าที่เลข 5 หลัก 10 นะคะ วิธีคิดนะคะใช้ 10 บนลบด้วยหน่วยบน ลบได้เท่าไหร่ก็บวก 1 ลบได้เท่าไหร่ก็บวกไปที่ 1 แล้วก็ลบ 2 ลบ 1 นะคะ ได้ 3 ลบ 2 เหลือ 1 แล้วก็ลบอีก 1 ก็เหลือ 0 เลขออก 07 ก็ถูกที่ 7ถูกที่ 0 0 ลบ 5 ได้ 5 5 บวก 1 เป็น 6 แล้วก็ลบด้วย 2 เหลือ 4 ลบอีก 1 เหลือ 3 เลขออก 03 ถูกที่ 3 ได้ 209 เลขออก 10 ถูกที่ 0 ได้ 865 เลขออก 58 ถูกทั้ง 5 ทั้ง 8 นะคะ ได้ 976 เลขออก 09 ถูกที่ 9 หลักหน่วย เลขออก3ได้ 310 เลขออก 06 ถูกที่ 0 ได้ 209 เลขออก 02 มา 2 ตัวนะ 20 421 ถูกที่ 2 865 ถูกที่ 6 หลัก 10 754 ถูกที่ 5 หลัก 10 ได้ 643 ถูกที่ 4 หลักหน่วยนะคะ ก็ใช้หลัก 10 บนลบหน่วยบน 10 คือ 9 ลบหน่วยหลักหน่วยคือ 4 นะคะ ลบกันได้ 5 5 ลบ5 บวก 1 เป็น 6 6 ลบ 2 เหลือ 4 4 ลบอีก 1 เหลือ 3 ได้ 643 เลขออก 42 ถูกที่ 4 8 ลบ 3 เหลือ 5 5 บวก 1 เป็น 6 6 ลบ 2 เหลือ 4 4 ลบ 1 เหลือ 3 เลขออก 83 ก็ถูกที่ 3 นะคะ แล้วก็มาผิด 2 งวดนะคะ ก็มาเดินต่อ 6 ลบ 9 เหลือ 3 3 บวก 1 เป็น 4 4 ลบ 2 เหลือ 2 ลบอีก 1 เหลือ 1 นะคะ เลขออก 15 ถูกที่ 1 ได้ 6 บวก 1 เป็น 7 ลบ 2 เหลือ 5 ลบอีก 1 เหลือ 4 เลขออก 70 ถูกที่ 7 ได้ 6 บวก 1 ลบ 2 บวกลบอีก 1 เหลือ 754 เลขออก 64 ถูกที่ 4 8ลบ9เหลือ1 1บวก1เป็น2 2ลบ2เหลือ0แล้วก็ลบอีก1เหลือ9เลขออก08ก็ถูกที่0หลัก10 0ลบ5เหลือ5 5บวก1เป็น6 6ลบ2เหลือ4 4ลบอีก1เหลือ3เลขออก14ถูกที่4หลักหน่วยนะคะ9ลบ3เหลือ6 6บวก1เป็น7 7ลบ2เหลือ5 5ลบอีก1เหลือ4เลขออก58ถูกที่5หลัก10สำหรับงวดใหม่นี้นะคะ หลัก10บนคือ9หลักหน่วยบนคือ6 9ลบ6เหลือ3 3บวก1เป็น4 4ลบ2เหลือ2 2ลบ1เหลือ1นะคะก็ได้4 2 1เป็นตัวเด่นนะงวดถัดไปเด่นล่าง จะมาตัวไหน แต่ เน้นไปที่2กับ1นะคะสำหรับคลิปนี้ สำหรับสูตรนี้ใน3ตัวนี้ก็ขอเด่นที่สุดก็คือ2กับ1แล้วเดี๋ยวลงอีก สูตรหนึ่งจับประกบกันนะ สูตรนี้เคยเดินดีอยู่แต่ว่า มาหลุด บ่อยนะช่วงหลังแต่ว่าถ้าหลุดก็มั่นใจว่าจะเข้าอ่ะ ก็เลยเอามาลงให้นะคะ วันที่ผ่านมาออก58ผิด สูตรนี้เคยเดินดีมาก่อนนะแล้วก็นิยมใช้กันอยู่พักหนึ่ง แล้วก็ช่วงหลังมาหลุด ก็เลย ตอนนี้ไม่ได้นิยมชุดนี้กันแล้วนะคะแต่สถิติที่ผ่านมา ขึ้นเหนือจากนี้ไปอีกนะคะ นี่แอดลงให้เฉพาะ นะ สถิติถูกมายาว นานแล้วก็มาผิดงวดนี้ที่ออก50แล้วก็6 70นะคะ08นะคะที่มี0ผิดหมดเลย50 70 08 58ในงวดที่ผ่านมาก็ไม่เข้า แต่งวดนี้มั่นใจนะ890ยังไงล่างต้องมา1ตัวนะ ก็ วิธีคิดก็ใช้10ล่างบวกหน่วยล่างแล้วก็บวกได้5คงที่ นะคะก็ได้890ระหว่าง890ใน3ตัวนี้ ขอเน้นที่8กับ9นะคะ 8กับ9จะสวยกว่าอ่ะขอเน้นที่9กับ0นะคะขอโทษ8จะติดดับนะคะติดดับเยอะหน่อย ส่วน9กับ0ก็ สูตรแอดยังไม่ดับนะ มีดับไป หลัก10ไปนิดนึงแต่ก็ ยังถือว่ายังไม่ดับ 100% นะคะ ก็เดี๋ยว สูตรล่างนะคะ เดี๋ยวจับให้เลยนะคะจับ ลองดูนะถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบก็ นำไปซื้อล็อตไว้ได้นะ ถ้าดูเราไม่ชอบตัวเลขก็ผ่านไปเลยนะคะเพื่อน แต่ว่าดูเลขสวยอยู่นะ ก็จะได้3 6 9ชุดนะคะจับ โทษที ได้9ชุดแล้วก็ ได้8 4 8 4 8 2 8 1 9 4 9 2 9 1 0 4 0 2 0 1นะคะ อันนี้8กับ4ไม่สวยนะ มันติดดับทั้งคู่นะขอตัดแล้วก็8กับ2 8หลัก10ติด2ไม่สวยนะคะแต่8 1ติดขอติดเอาไว้หน่อยเพราะว่า1 1สวยอยู่นะคะ1 0 2ก็ตัดแค่2ตัวแล้วกันนะคะ ถ้าจะกลับก็กลับกันไว้ได้นะนิดๆหน่อยๆนะคะแต่นี้ก็เน้นที่หลัก10แล้วก็หลักหน่วยไปแล้วนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ลงเลขเด่นล่างให้เพื่อนๆไปรีบซื้อล็อตเตรียมไว้นะคะ ถ้าชอบนำไปใช้นะคะถ้าไม่ชอบก็ผ่านแล้วก็ เลขดับ ล่างจะรู้สึกจะไม่ตรงกับชุดนี้นะ ขอให้ถูกนะคะแล้วก็คลิปนี้ก็ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับฟังรับชมนะคะ ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ